สวัสดีครับ คลิปนี้ครับก็จะมารีวิวนะครับ การใช้งานสว่านไฟฟ้าของ Dewalt นะครับ เป็นสว่านไฟฟ้าที่โอ้โหใช้งานได้ดีเลยนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ง่ายมาก แล้วก็มีปุ่มกระแทกนะเบอร์กระแทกหนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ ไว้ปรับแรงกระแทกกับความเร็วนะครับ แล้วก็มีหมุนเข้าหมุนออกนะครับเนี่ยมีกดหมุนเข้าหมุนออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีหัวให้เราเลือกใช้เยอะเลยนะครับ อยู่ในกล่อง อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ วิธีการใช้ก็มีแบตเตอรี่แล้วก็เสียบเข้าไป แบตเตอรี่นี่ไม่ต้องกลัวนะครับ มีที่ชาร์จแบตให้นะครับ ในกล่อง เสียบเข้าไป กดตรงนี้ครับ เข้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดใช้งาน โอเค เดี๋ยวเราจะใช้งานกันนะครับ คราวนี้ผมจะเอาน็อตใช่ไหมสกรูยาว ถ้าเราใช้ไขควงผมบอกเลยว่าเหนื่อยแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวใส่เข้าไปละอย่างนี้นะครับ ก็เห็นไหมหมุน ดูผมนะ หนึ่ง สอง สาม หมุน
ไปดูไปดูอะไร
ดูนะครับ นี่ มาเรียบร้อย ง่ายไหมครับ ผมบอกเลยถ้าใช้ไขควงไขเนี่ย โอ้โห เหนื่อยอะนะครับ พันกว่าบาทนะครับ พันนิดๆเองนะครับ ถูกนะครับ ประหยัดแรงได้เยอะเลยนะครับ ประกอบงานช่างงานไม้งานเจาะนะครับ สบาย นี่
แค่นี้นะบ้าน
นี่ขันขันเข้า ถ้าสมมติว่าผมจะขันออกนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นขันออกนี่ครับดูขันออก แค่นี้เองขันเข้า เนี่ยผู้หญิงก็ทำได้นะครับ สบาย อ่าประหยัดแรงได้เยอะ สบายมาก ถามว่ามันมีหลายหลายอันไหมหลายเจ้าไหมมีหลายยี่ห้อก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ผมก็ลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะครับ ตัว Dewalt เนี่ยดีที่สุดแล้ว ที่ที่ลองใช้มานะครับ ชาร์จแบตไม่ต้องนานมากนะครับ ก็เต็มแล้ว แล้วก็แบตอยู่นานด้วย แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ก้องแก๊งนะครับ ถ้าใครทำงานช่างก็น่าจะรู้รู้จักอยู่ เนี่ยครบแล้ว ใส่แปดอัน แป๊บเดียวเสร็จจบไม่เหนื่อยด้วย ไม่ต้องมานั่งขันขันขันทีละทีละอัน โอเคนะครับ นี่ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้แล้ว